สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับเป็นบริษัทที่จำหน่ายรถยนต์มือสองใหญ่ที่สุดในภาคพื้นมีนบุรีเลยนะครับ และวันนี้นะครับผมจะพามารีวิวรถที่เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ เพิ่งมาถึงเพชรยนต์เมื่อกี้เลยนะครับนั่นก็คือ Isuzu Mu-X The ONYX คันนี้เลยนะครับผมอ่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับเจ้า The ONYX คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร ดี ดี ไอ Blue Power นะครับผมเป็นตัวขับสองนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับคันนี้นะ ไมล์ไม่เยอะด้วยนะครับแค่ สองหมื่น โลเท่านั้นเองโหเรียกได้ว่าเกือบจะเป็นรถมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับคันนี้อ่าผมพาดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับผม นี่คันนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับเรียกว่าเป็นสีขาว Everest White Pearl นะครับผมคันนี้สวยงามมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะผมสำรวจมาหมดแล้วนะครับในส่วนของคันนี้นะลูกค้านะครับที่กำลังมองหา Mu-X The ONYX สีขาวอยู่นะครับรถเข้ามาแล้วนะครับติดต่อผมได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับผมอ่ารายละเอียดด้านท้ายนะคันนี้ก็เดิมๆสวยๆเลยนะครับวันนี้เราพา ชมภายนอกกันก่อนนะวันนี้เป็นคลิปพิเศษนะผม จัดให้จุใจเลยนะครับเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยไม่ไม่เยอะในส่วนของราคานะคันนี้ยังขออุบไว้ก่อนนะเพราะว่ายังไม่มีการประกาศราคาออกมาอย่างเป็นทางการนะครับแต่ถ้าให้ประเมินนะคันนี้น่าจะอยู่ประมาณ เก้าแสน กลางๆนะ อ่านะสภาพใหม่มากๆนะครับคันนี้เจ้าของเดิมใช้ทนุถนอมมากๆเห็นแล้วยังอยากได้เองเลยนะครับคันนี้ ในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะครับ ไฟหน้านะคันนี้เป็นแบบ อ่าโปรเจคเตอร์มาแล้วในมาแล้วนะครับเป็นไบ แอล อี ดี นะครับมีไฟหรี่เป็นไฟ แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะครับ สวยงามจริงๆครับคันนี้ในส่วนของกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะสองชั้นแบบนี้เลยนะสีโครเมียมตัดกับสีดำนี่ดูสวยมากๆนะครับในส่วนของกันชนล่างก็ตกแต่งไปด้วยอ่าสีขาวตัดกับสีดำนะมีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้แล้วนะครับผมคันนี้ โอ้สวยจริงๆนะครับใครที่หาอยู่นะครับ รีบจับรีบจองกันเข้ามาเลยนะครับผม จองแค่ หนึ่งพัน บาทก็ได้นะออกรถวันนี้มีโปรด้วยนะออกรถกับเพชรยนต์นะครับอ่าในส่วนของล้อนะซุ้มล้อคันนี้มีตกแต่ง ขอบซุ้มล้อด้วยสีดำนะครับล้อคันนี้เป็นล้อขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับมาพร้อมกับยาง Bridgestone ปี สองพันสิบเก้า นะเป็นล้ออัลลอยแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับผมสภาพที่เห็นนี่เป็นสภาพเดิมๆนะรถยังไม่ได้มีการทำขัดสีฉวีวรรณยังไม่มีการทำสปานะครับแต่สภาพเดิมๆนี้ก็สวยมากๆนะครับผม คันนี้นะจะให้ระบบเบรกเป็นเบรก เอ บี เอส นะดิสเบรกสี่ล้อเลยนะมาพร้อมระบบกระจายแรงเบรกแบบ อี บี ดี เสริมแรงเบรกแบบ บี เอ นะมีระบบป้องกันการทรงตัวนะแบบอัตโนมัติแบบ อี เอส ซี นะป้องกัน รถลื่นไถลแล้วก็ช่วยในเรื่องของ ระบบ ออกตัวบนทางลาดชันนะครับหรือ ขณะลงทางลาดชันก็มีระบบอันนี้มา support นะครับเรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะ ในส่วนของรายละเอียดนะ นี่ให้ดูกันทุกซอกทุกมุมนะครับผม ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ อ่า จุดยึดต่างๆประตงประตูนะเดิมๆเลยนะรถคันนี้บอกก่อนนะที่เห็นนี่คือเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆนะครับเรายังไม่ได้ปรับสภาพรถนะครับ โครงสร้างที่เห็นก็เดิมๆเลยนะครับ เราให้ดูกันสดๆเลยนะ นี่ขอบสันประตงประตูไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคันนี้นะบนหลังคาก็มีในส่วนของราวแหลกมาให้นะครับผมจะไปติด ชุดขนของสัมภาระบนหลังคาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีชายบันไดข้างมาให้ด้วยนะสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับผมนี่ล้อหลังนะครับเป็นล้อขนาดขอบสิบแปดนิ้วนะยางปีสิบเก้า นี่ซุ้มล้อนะครับเดิมๆนะ สวยๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับผมอ่าในส่วนของด้านท้าย นะครับด้านท้ายนี่ประตูท้ายเดิมๆเลยบอกก่อนเลยนะคันนี้มีติดฟงติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับมีไล่ฝ้ามาให้แล้วนะครับ มีก้านปัดน้ำฝนมาให้นะครับมีในส่วนของสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี มาให้ด้วยที่ที่สำคัญนะครับคันนี้มีชุดแต่งมาด้วยนะนี่ขอให้สมหวังนะครับ ขับไปไหนรับรองสมหวังแน่นอนและไม่ใช่แค่สมหวังนะครับ ยิ่งขับยิ่งรวยนะครับคันนี้นี่รวยรวยรวยบอกเลยนะได้รถคันนี้ไปนี่ถือว่าคุ้มมากๆนะในส่วนของกันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตกแต่งด้วยสีขาวตัดกับสีดำนะครับดูดุมากๆเลยนะครับผม ในชายในส่วนของชายกันกันชนท้ายก็จะมีไฟทับทิมแล้วก็ไฟถอยนะครับ คันนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าสเกิร์ต ชายสเกิร์ตล่างมาให้แล้ว นะตกแต่งมาให้พร้อมเลยนะรายละเอียด ในส่วนของไฟเบรกก็เป็นไฟเบรกแบบ tube นะครับไฟเลี้ยวไฟถอยก็ยังเป็นหลอดไส้เช่นเดิม นะครับ อ่าในส่วนของ ด้านท้ายกันบ้าง อ่า อันนี้คือด้านท้ายนะครับในส่วนของที่นั่งตอนที่สามนะเบาะเบอร์อยู่ในสภาพที่เรียกว่าเกือบ สมบูรณ์เลยนะไม่ไม่เกือบนะสมบูรณ์มากๆนะไม่มีริ้วรอยการฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าเบาะนี้เราพับให้ดูแล้วนะถ้าตั้งก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับมีกล่องเก็บสัมภาระด้านท้ายตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มี ช่องเก็บอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับตรงนี้ก็มีมาให้ด้วยหนึ่งช่องนะครับในส่วนของ อ่ารอยอาร์คต่างๆนะด้านท้ายไม่มีการชนมานะครับ เราให้ดูเลยนะ ตัวโช้คประตูนะเดิมๆนะครับ รายละเอียดคันนี้เดิมๆเลยก็ว่าได้นะ ทุกชิ้นส่วนทุก part นะครับ เดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับคันนี้ นี่ผมพาดูกันทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ รายละเอียดเดิมๆนะครับน่าเดิมๆเลยนะ ในส่วนของประตูก็เช่นกันนะครับ นี่เป็นประตูเดิมๆนะครับ สีขาวนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะ Mu-X The ONYX คันนี้นะครับ ไมล์แค่ สองหมื่น โลนะ สองหมื่น โล ส่วนราคาขายนี้ ยังขออุบไว้ก่อนนะครับอ่าแล้วที่สำคัญนะครับ คันนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะหนึ่งจุดตรงนี้นะ มีกล้องเห็นไหมเอ่ยอ่ามีกล้องมาให้หนึ่งจุดนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดภายในคันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวเริ่มจากที่นั่งแถวสองก่อนเลยอ่าพอเปิดเข้ามานะครับ คันนี้ตกแต่งด้วยสีดำนะ มีไฟ ambient light ด้วยนะ ไฟเขาเรียกว่าสร้างบรรยากาศนะ ให้อารมณ์สุนทรีในการขับรถนะ ตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะ แล้วจะมีไฟ ambient light ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ ที่จะเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ ในส่วนของตรงที่เปิดกระจกนี้จะเป็นสีดำ piano black เช่นกัน มีบุหนัง มีบุนุ่มมาให้นะครับ วางแก้วน้ำได้นะครับ ในส่วนของเบาะสามารถพับได้นะครับ ตรงนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ รายละเอียดโดยทั่วไปนะครับ สวยงามมากๆนะคันนี้รายละเอียดเดิมๆเลยนะครับคันนี้ที่เห็นอยู่นะโหแอร์เย็นฉ่ำมากเลยนี่จอดสตาร์ทติดไว้นะครับคันนี้นะครับระบบความเย็นนะเรียกได้ว่ามาในทุกตำแหน่งเลยนะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ มีแอร์ฝังเพดานมาให้ถึงสี่ตำแหน่งนะ ไม่รวมด้านหน้านะที่จะเป็นแอร์คอนโซลอยู่แล้วนะครับ มีจอในส่วนของจอนี่มอนิเตอร์ตรงนี้นะสิบนิ้วนะครับ มีมาให้ด้วยนะ ในส่วนของแสงสว่างก็มีมาให้ตรงนี้แยกซ้ายขวานะ ตรงนี้หนึ่งจุดและตรงนี้หนึ่งจุดนะแอร์ก็สามารถปรับได้เช่นกันตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆนะมาเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับอ่าสีดำตกแต่งดุดันมากๆนะครับ เช่นกันเหมือนเมื่อสักครู่นะ มีไฟ ambient light มาให้นะ อยู่ที่ประตูทุกบานนะครับ ตกแต่งขอบตรงนี้ด้วยสีดำ piano black นะ กระจกไฟฟ้า สี่ บานนะ ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะครับลำโพงคันนี้ก็จะให้มาทั้งหมด หก จุดนะ รวมอ่า roof speaker มาให้ด้วยนะที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอ่าในส่วนของคอนโซลหน้านะ เป็นตกแต่งด้วยสีดำเช่นกันนะ พวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง สาม ก้านนะครับผมอ่ารายละเอียดต่อมานะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของที่พับกระจกไฟฟ้านะ ระบบอ่าควบคุมการลงเนินนะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบป้องกันการลื่นไถลแบบ อี เอส ซี นะครับ มาตรวัดคันนี้เป็นมาตรวัดแสดงผลแบบ เอ็ม ไอ ดี นะแสดงผลแบบสีนะเป็นสีฟ้านะไมล์ สองหมื่น โลนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเจ็ด โลเท่านั้นนะครับคันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ คอนโซลตรงกลางนะครับ คอนโซลตรงกลางคันนี้เป็นให้เป็นจอทัชสกรีนมาให้เลยนะนี่เป็นจอทัชสกรีนนะครับนี่ นะ เปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีน กด home ปั๊บ อ่ากลับมามี media มีระบบนำทาง Navigator มาให้ด้วยนะครับผมคันนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ใส่ได้หมดเลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับ มีช่องเก็บของตรงนี้หนึ่งช่องนะจะเอาไปใส่พระเครื่องหรือวางของเล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับผมในส่วนแอร์คันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับ แสดงผลเป็นตัวหนังสือสีแดงแบบนี้เลยนะด้านขวาจะเป็นเอ่อเกี่ยวกับความ ความแรง นะความแรง อุณหภูมิก็ปรับหมุนตรงนี้เอานะก็จะมีจอแสดงผลตรงนี้ขึ้นมาให้นะครับผม เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบ อ่าอัตโนมัตินะครับคันนี้มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติอ่าอ่ากลับมานิดนึงอ่า มาพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed นะครับคันนี้ อ่าช่องเก็บคงเก็บของก็มีมาให้พร้อมนะช่อง cool box ตรงนี้นะครับ อ่า บุแบบ soft touch มาให้ด้วยเป็นหนังเก๊ะเก็บของนะครับผม warranty ยังเหลือๆนะครับสำหรับ Mu-X The ONYX คันนี้นะครับผม และที่ขาดไม่ได้นะสำหรับรถระดับนี้นะ Airbag ให้มาถึงหกตำแหน่งนะครับโหให้เยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดของ ห้องเครื่องคันนี้กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวตามกันมาเลยครับผม ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะครับ นี่เป็นห้องเครื่องสภาพเดิมๆนะเรายังไม่ได้มีการทำความสะอาดใดๆนะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร ดี ดี ไอ Blue Power นะให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับผมมาพร้อมเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นรายละเอียดเดิมๆนะ เครื่องไม่มีทำน้ำมงน้ำมันไม่มีเรียกว่าไม่มีเยิ้มนะครับ รอยอาร์ครอยเอิร์กต่างๆนะครับจุดน็อตยึดนะครับเราให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผม นะรายละเอียดเดิมๆรถคันนี้ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนนะไม่มีการทำสีมาด้วยเช่นกันนะครับ จุดยึดต่างๆนะครับแผ่นเพจเดิมๆนะไม่มีการตอกแผ่นเพจใหม่แน่นอนนะครับรอยอาร์คหน้าซ้ายนะครับจุดน็อตยึดต่างๆยังเป็นของเดิมๆที่ติดมากับรถเลยนะครับ อ่าฝากระโปรงฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับขอบสันลูบไปไม่มีสะดุดนะไม่มีการทำสีมาแน่นอนคันนี้ รายละเอียดต่างๆยังคงเดิมอยู่นะนี่เราสตาร์ทรถ ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันชัดๆเลยนะว่าคันนี้เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับไม่มีสั่นไม่มีกระตุกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลูกค้านะครับที่กำลังมองหา The ONYX ปี สองพันสิบเก้า นะรถเข้ามาแล้วนะครับติดต่อผมได้เลยนะบอกเลยว่าได้รถคันนี้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Isuzu Mu-X The ONYX คันนี้นะครับที่ผมเพิ่งรีวิวผ่านไปนะครับถูกอกถูกใจกันบ้างไหมครับถ้าถูกใจนะครับแล้วอยากจะเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับนะครับเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับบริษัทเราตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับหรือติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถเข้าใหม่รุ่นใดนั้นห้ามพลาดนะครับสวัสดีครับ